สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Discuz นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง ปลั๊กอินศูนย์ดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้ามาหน้าเว็บแล้วก็ไปที่จัดการระบบนะคลิกแล้วเข้าสู่หน้าจัดการระบบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ปลั๊กอินนะครับ เลื่อนลงมานะครับ หาดู ศูนย์ดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็จากนั้นก็ทำการ คลิกติดตั้งนะครับ ติดตั้งแล้วก็คลิกยอมรับนะครับ โอเค จากนั้นก็คลิกที่ทำงานนะครับ โอเค มาดูการตั้งค่านะครับคำแนะนำในการใช้งานนะครับ บอกว่า หลังจากที่ติดตั้งเปิดใช้งานปลั๊กอินแล้วจะเป็น เมนูนำทางหลักนะครับ ไปดูที่เมนูนำทางหลักนะครับ เราก็จะไปที่เมนูนำทางหลักนี่นะครับ คือ ดาวน์โหลดมันจะไปขึ้น ตัวนี้ดาวน์โหลดก็จะอยู่ที่ หน้านี้ นะครับเป็นเมนูนำทางหลักที่หน้าเว็บบอร์ดนี่นะครับ ตัวนี้ อันนี้ยังเหลือหาตัวแปลภาษาจีนตัวนี้อยู่ หาไม่เจอนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือ ตัว ข้อมูล ทรัพยากรแหล่ง ข้อมูลที่เรา ข้อมูลที่ให้ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้คือตัวปลั๊กอินที่เขานั่นมาแล้ว มันก็จะมีอยู่ อันนี้มีอยู่ในเครื่อง อันไหนที่นั่นก็ดาวน์โหลดได้เลยก็คลิกดาวน์โหลดอย่างเช่น อันนี้ เพลงถ้า สามารถดาวน์โหลดได้ตรงนี้ คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตรงนี้ปื๊ด ก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้ นะครับ เปิดดูข้อมูลที่เราดาวน์โหลด นี่ครับ เป็นไฟล์ที่มันติดตั้งมาจากในเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้ นี้ติดตั้งมาจากในเครื่องแล้วนะครับ ก็จะมี เข้ามาในนี้ครับ เดี๋ยวก็จะมาว่า หากว่าเราเพิ่มเมนูนำทางหลักไม่สำเร็จนี้ก็สามารถไป กรอกที่อยู่ ทำเพิ่ม ติดตั้งเพิ่มเองได้เลยนะครับ ตัวเมนูนำทางในตัวนี้คือสามารถพิมพ์ตัวนี้แล้วก็ใช้ลิงก์ลิงก์ตัวนี้เข้ามาใส่นะลิงก์คืออันนี้ ลิงก์ index ตัวนี้ นะก็มานำทางใส่เข้าไปในนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมันไม่มีโชว์โผล่คือไม่ขึ้นมาที่หน้าตรงนี้ นะ ซึ่งมันจะต้องขึ้นมาตรงนี้นะติดตั้งนะซึ่งพอเราคลิกปุ๊บก็จะมา ประเภทประเภทหมวดหมู่ที่ เราจะให้ดาวน์โหลดนะมันก็จะมี Document Software Font Audio นี่เป็นต้นนะ Audio ก็คือพวกเพลงต่างๆ Font ก็คือฟอนต์ ฟอนต์ภาษาไทย ฟอนต์อะไรก็แล้วแต่ที่เรานั่นนี่เป็นพวกซอฟต์แวร์ในนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ ในในนี้ก็คือข้อมูลที่มัน เอาทรัพยากรไปใส่ไว้ในเครื่องแหละ นะคือเรามาดูที่ตัว อันนี้ครับการจัด ตั้งค่านะครับอันนี้คือคำแนะนำ รองรับการจัดประเภทข้อมูลนะคลิกเพื่อตั้งค่าเราสามารถจัดประเภทข้อมูลนี่คือตั้งค่าตัวนี้ได้อันนี้ก็คือได้ตั้งค่าจำแนกประเภทข้อมูล มันก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ ถึงเราสามารถแก้ไขลำดับใหม่ได้ไม่มีปัญหา นี่คือ Document Software Font Audio นะครับเราสามารถเพิ่มหมวดหมู่ยกตัวอย่างเช่น จะเพิ่มหมวดหมู่ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ใส่สมมติว่าเป็นเอาง่ายๆว่า P I C T U R E Picture หมวดหมู่คือรูปภาพ โอเค จากนั้น เราก็ไปดูนะครับนี่คือรูปภาพถ้าเราไม่ได้แก้ไขแล้วก็ไปจัดการข้อมูล มันไม่มีนะครับ เพราะมันยังไม่มีในนี้มันเป็นข้อมูลของ ที่มีอยู่ในเครื่องที่เขาติดตั้งไว้ให้นะครับเพราะนั้นเราก็มาเพิ่มข้อมูลอ่าตัวนี้ จำแนกประเภทคือ picture เลือกไอคอนไอคอนของประเภทข้อมูลคือรูปภาพก็ใช้อันนี้ เสร็จแล้วชื่อข้อมูลอ่า เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้เสียดินแดน ทีนี้แหล่งข้อมูลเนี่ย เรา เราไม่จำเป็นต้องอัพข้อมูลในเครื่องเราสามารถที่จะเอาข้อมูลมาจากด้านนอกยกตัวอย่างเช่น อันนี้เอามาจากได้ Google นะครับอันนี้คือ แผนที่การเสียดินแดน นะครับเราก็เอาลิงก์มาลิงก์ใส่ปุ๊บรับลิงก์ข้อมูลครับลอกจาก Google ได้ นะแล้วก็มานี้ ตั้งค่าลิงก์ข้อมูล Google ได้ ใส่ลิงก์มาเลยนี้โอเค เสร็จแล้วก็ ขนาดข้อมูลอย่าลืมเอามาด้วยขนาดของข้อมูลเนี่ยมันห้า ห้าจุดสองเมกก็คูณด้วยหนึ่งศูนย์สองสี่ก็คือ ได้เท่ากับห้า ห้าสามสองสี่ ห้าสามสองสี่ก็ใส่ขนาดไปด้วยนะครับตรงนี้เพราะมันบังคับให้ใส่ ห้าสามสองสี่ขนาดข้อมูล ส่วนตรงนี้แนะนำนี่ตรงนี้ก็คือใส่เข้าไป ชื่อไฟล์ คือคัดลอกจากชื่อไฟล์ข้างบนชื่อไฟล์ข้อมูลเสร็จแล้วก็กดบันทึก ปั๊บมาแล้วเห็นไหมครับ จำแนก ไอคอนมีชื่อข้อมูล ไฟล์เสียดินแดน เราจะใส่นามสกุลมันก็ด้วยก็ได้นะครับอันนี้ไม่ใส่นามสกุลก็มันก็ไม่มันที่จะจริงก็ใส่นามสกุลก็คือ เราก็ต้องไปดูนี่นามสกุลอะไร พี เอ็น จี ก็ต้องอย่าไปแก้ไขใหม่ นะครับเปิดสถานะหรือเปิดใช้งานนะครับ เราไปแก้ไขเมื่อกี้ชื่อไฟล์ข้อมูลก็คือ p n g N G อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ .png เสร็จแล้วเรามาดูที่หน้า หน้าเว็บบอร์ด ไปที่หน้าดาวน์โหลด ปึ๊บ พอเราคลิกที่ Picture ปุ๊บนี่ภาพเสียดินแดนมาแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย คลิกดาวน์โหลดข้อมูล Google ได้ ก็จะ พอไฟล์ถ้าไฟล์ใหญ่มันก็อาจจะอ่านช้าหน่อยแล้วก็เวลาดาวน์โหลดของ Google ได้มันจะมีปุ่มตรงนี้ เราคลิกดาวน์โหลดได้เลย ครับคืออันนี้ไม่ดาวน์โหลดแต่ในเครื่องแต่เป็นดาวน์โหลดจากนอกเครื่องวันนี้เน็ตช้านิดหนึ่ง เราก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย ก็ทำการดาวน์โหลด โอเคนี่ดาวน์โหลด อันนี้เป็นเป็น ไฟล์เนี่ยที่เราดาวน์โหลดมาแล้วโอเคเห็นไหม เพราะฉะนั้นปลั๊กอินตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยครับเราสามารถที่จะ นำมาใช้ เป็นแหล่งศูนย์ข้อมูลดาวน์โหลด ส่วนใครที่เจอตัวนี้นะครับ สามารถแปลให้หน่อยคือตัวนี้จะมันก็เป็นทรัพยากรข้อมูล และ เราสามารถเพิ่มหมวดหมู่ได้นะครับเพิ่มได้ตลอดนะครับโดยการจัดการจำแนกข้อมูลตรงนี้นะครับ ของเก่าก็ไปนั่นได้นะครับ นี่ไปเปลี่ยนชื่อแก้ไขข้อมูลแล้วก็จัดการข้อมูลอันนี้พวกไฟล์แฟลชนี้เขาจะไม่รองรับแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ มันอยู่บอกเลยว่าอยู่ที่ไหนลิงก์ข้อมูลมาจากไหน อันนี้ลิงก์ข้อมูลก็คืออยู่ในเครื่องอันนี้มันติดตั้งมาจากโปรแกรมนะครับ สามารถไปลบทิ้งได้นะครับอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันก็ได้แล้วเราก็ไปลบลบทิ้งลบก็คือลบตรงนี้ได้เลยนะครับไฟล์ไหนที่เราไม่ใช้เราก็สามารถลบได้เลยตรงนี้ ลบออกไปเลยนี่สามารถลบไปได้ลบไปได้ แล้วก็เราเวลานั้นเราก็มาเพิ่มใหม่ข้อมูล นะตรงนี้สามารถเพิ่มได้ มันก็จะบอกว่าไฟล์ แฟลช สองเนี่ย แฟลช หนึ่ง แฟลช สอง มันจะอยู่ที่ static image set code นะ แฟลช อยู่ในโฟลเดอร์ แฟลช ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ แฟลช เว็บมันไม่รองรับแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ก็เป็นไฟล์เสียง sound เพราะนั้นเราจะเอาเอามาจากใน Google ได้ เช่นใน Google ได้ที่เรา มีไว้ไฟล์เสียงก็เอาลิงก์จากนี้เลย อย่างนี้ที่มีไฟล์เสียงที่เราใส่ไว้อย่างนี้ เราก็สามารถนำมาได้ แล้วก็เอามาใส่ใส่ในที่นี้ แล้วก็เวลาเราเพิ่มข้อมูลอย่าลืมเปิดสถานะใช้งานด้วยนะครับ ถ้าได้ปิดอย่างนี้คือ นี่ลองปิดนะครับ ปิดปุ๊บ อันนี้มันจะไม่มี เปิดก็จะไม่มี เพราะเราไม่เปิด ใช้งานสถานะของมันตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเพิ่มข้อมูลตรงนี้มาแล้วคืออัปโหลดไฟล์เนี่ย ก็จะเปิดสถานะการใช้งานเนี่ยพอเปิดปุ๊บมาดูตรงนี้ใหม่นะครับ ลิงก์ข้อมูลอ่าเสียดินแดน ภาพเสียดินแดนอ่านี่ใส่ไอคอน นี่ ประเภทคือ Picture รูปภาพขนาด ประมาณ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม เมกนะครับ วันที่โพสต์ก็คือวันนี้วันที่เจ็ดเดือนสี่ นี่มีผู้ดาวน์โหลดแล้วจำนวนหนึ่งโอเค ตัวนี้ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเอาข้อมูล ใส่ไว้ในเครื่องเหมือนอย่างที่เขา ติดตั้งมาให้ในนี้ มันจะมีโฟลเดอร์อยู่ในเครื่องอยู่ใน host ของเรา ซึ่งมันจะหนัก host แล้วก็พื้นที่ host เราอาจจะถ้าเราไม่ใช่เจ้าของ host เองเนี่ยก็มันคงไม่พอหรอก แต่เรามี Google Drive มี OneDrive มีเว็บไฟล์ที่เรามีอยู่ก็ เอา เนี่ยลิงก์เวลาที่เราเนี่ย แก้ไขข้อมูลคือหมายความว่าอันดับแรกคือประเภท จำแนกประเภทข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็เลือกไอคอนของ ของของประเภทข้อมูลนะเป็นนี่ไอคอนมันจะมีให้เลือก เป็นไฟล์ PowerPoint ไฟล์ Excel ไฟล์ ไฟล์เสียงไฟล์ชิป ไฟล์วิดีโอ ไฟล์แฟลช Data ข้อมูลอะไรต่างๆนะอันนี้จาก OneDrive จาก Google Drive จากอะไรเนี่ยก็ว่าไป ใส่ไอคอนนะอันนี้ก็เป็น ไอคอนต่างๆ มีให้เลือกครับเราจะเพิ่ม มากกว่านี้ก็ได้ เลือกรูปภาพจากในเว็บในเว็บก็ได้ โอเค ได้นะครับ ตรงนี้โอเคได้เลยนะครับ วิธีติดตั้งวิธีการใช้งานก็ เพียงแต่ว่าช่วยหาภาษาจีนตรงนี้หน่อย หาไม่เจอจริงๆรู้สึกตาลาย นะแปลมาหลายวันแล้วอันนี้หาไม่เจอ แต่ก็ถือว่าเป็น โปรแกรมที่น่าใช้ปลั๊กอินที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลย ก็มาแนะนำเพื่อนสมาชิกนะครับธรรมะสวัสดีครับ